สวัสดีครับผมทอมมี่ในช่องที่ดินแบ่งขายนะครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินพร้อมบ้านนะครับ มาแนะนำทุกๆท่านนะครับผม ที่ดินพร้อมบ้านจะอยู่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็คือบ้านอยู่ด้านหลังผมนี้เองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพา ทุกๆท่านนะครับ เข้าไปชม ในตัวบ้านกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในตัวบ้านนะครับ เรามาดู รอบนอกกันก่อนนะครับผม ถ้ามาจากปากซอยจะมาถึงบ้านนะครับ ก็ประมาณ 200 เมตรนะครับผมเข้าซอยมานะครับ ห่างจากตลาดน้ำวัดไทรใหญ่ประมาณกิโลครึ่งนะครับผม เรามาดู รอบนอกนะครับ นี่คือตัวบ้านนะครับ รอบนอกก็คือจะเป็นรอบรั้วขอบชิดแล้วนะครับผม ด้านหน้านี้จะเป็นรั้ว เหล็กนะครับผม หน้ากว้างของตัวที่ดินนะครับก็คือ 21 เมตรนะครับ ลึกเข้าไป 38 เมตรนะครับผม รอบข้างนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชม รอบตัวบ้านก่อนนะครับผม เข้ามาในรอบตัวบ้านนี้ก็คือเข้ามาก็จะมีโรงรถนะครับผมโรงจอดรถได้4คันนะครับผม นี่เลยครับโรงรถของเรา แล้วก็ด้านหลังของโรงรถนะครับ ก็จะมีห้องน้ำ อีก1ห้องนะครับผม ในส่วนของด้านนอกนะครับ ในส่วนด้านนอกของตัวบ้านก็จะมีห้องน้ำ หรือจะเป็นห้องส่วน ทำครัวนะครับผม แล้วก็ด้านหลังตัวบ้านด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ อีก1ห้องนะครับผม บรรยากาศดีนะครับ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยได้เลยนะครับผม เพื่อนบ้านก็ดีนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเหลือพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับผม เหลือพื้นที่100 ตารางวาเลยนะครับ ก็คือที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นบ่อนะครับผม บ่อนิดนึงนะครับ ขนาด ไม่ใหญ่นะครับ เดิมเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับ ก็คือ ทางเราจะถมให้นะครับผม ในราคาขายอยู่ที่ 3,500,000 บาทนะครับ พร้อมรีโนเวทให้ แล้วก็ฟรีค่าโอนนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชม ข้างในตัวบ้านนะครับ ข้างในตัวบ้านนี้ก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับผม1ห้องน้ำ แล้วก็จะมีห้องรับแขกนะครับผม แล้วก็1ห้อง เก็บเสื้อผ้านะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับผม แล้วก็จะมี บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับเพื่อสำหรับความสวยงามนะครับผม นี่คือห้องรับแขกนะครับผม จะเป็นห้องกระจกนะครับ เหมาะสำหรับ นั่งเล่นนะครับ หน้าบ้านหรือ เอาไว้รับแขกนะครับผม ส่วน นี่คือห้องนอนนะครับ ห้องนอนนี้ห้องใหญ่นะครับ จะมีห้องใหญ่ห้องหนึ่งนะครับผม ก็คือห้องนี้นะครับ แล้วก็รองลงมา ห้องที่2นะครับผม ก็คือห้องนี้นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำในตัวบ้าน อันนี้ก็คือห้องเก็บเสื้อผ้านะครับ หรือจะเป็นห้องซักรีดก็ได้นะครับผม เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ อยู่บนพื้นที่200 ตารางวา ขายอยู่ตารางวา ขายอยู่3,500,000 บาทนะครับ พร้อมรีโนเวทให้ พร้อมออกค่าโอนให้นะครับ ท่านใดสนใจ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ 084-418-4122 ผมทอมมี่นะครับผม ราคานี้คุยกันได้นะครับ อย่าลืมโทรมานะครับผม วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเผื่อจะมีที่ดินสวยๆราคาถูกๆมาแนะนำทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมทอมมี่ก็กราบสวัสดีครับผม